เมื่อกี้มันชอบเอาทิ้ง
โอ้กรึบมาก
ก็จะใหญ่นะ
เอาป่ะ ดีครับวันนี้พามาเที่ยวตลาดนาเกลือนะครับ ตลาดอาหารทะเลสดทะเลแห้งนะครับ พาเดินดูนะครับของสดของแห้งเยอะมากครับตลาดใหม่นาเกลือ ตลาดลานโพครับ
ได้นะพี่คะครึ่งโลได้2 แปด
ของเยอะมากครับหมึกแห้งหมึกสด นี่โซนของแห้งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโซนของสดครับ นี่โซนของสดครับ เอาป่ะ เยอะมากๆครับ เยอะสุดๆอาหารสดที่เยอะมากๆ เอาอะไรก็เอา
ทำไมไข่มันเยอะ
นี่หอยนางรมสดๆหอยนางรมสดๆนะครับ
อยากเอาก็เอาสิ
เอา ตัวละใช่ไหมครับ
ครับตัวละ15
เอา3ตัวครับ ครับ ไม่ครับ
ก็จะไปแกะเอง
นี่ครับตัวละ45 บาท
ตัง
จะเอาตรงไหนเอาร้านไหน
เอาไงอะ จะแวะยัง
จะไปซื้อตรงไหน
ซื้อตรงไหนก็ได้อะคนไม่เยอะขนาดนี้นะ
ก็ไม่ซื้อตรงร้านเมื่อกี้ลง400ตัวใหญ่
จะไปเอาตรงนั้น
ๆไป
ตรงหน้าก็มีไม่ใช่เหรอ
เนี่ยแถวนี้คนก็เยอะเอาไหนร้านไหนแม่
500โลเดียว25เลยจ้ะ
ซื้อกุ้งเลย ได้ยัง เนี่ยว่าจะไปเอาตรงนู้นตัวใหญ่ๆ2 โล 500เอานี้ไหม
2 โลเอา500ไม่ต้องต่อพี่ลงให้เอง ตัวใหญ่
มันกินไม่หมด2 โล
โลเดียวก็ได้พี่25
ไม่เอาไหม
25
กินตัวใหญ่
มี
เอาไซส์ใหญ่เนี่ย
400เลย400ลดให้400
400ใช่ไหมครับ เอาโลนึง
400เลยพี่โลนึงให้400เลย 400เลยจ้า
โอ้ย สวัสดีครับวันนี้ที่เที่ยวกินจะพามากิน ก้างกุ้ง ปูหอย กุ้งตัวใหญ่นะครับที่ไปซื้อมาจากตลาดนาเกลือครับอันนี้โลนึง400ได้ประมาณ7-8 ตัวครับโลนึง นี่ก็ปูไข่ นี่ก็โตโลนประมาณ400ครับเหมือนกัน แล้วอันนี้ หอย ตัวละ45 บาทตัวใหญ่นะครับนี่เทียบกับมือ ตัว45 บาท ซื้อมา3ตัว แล้วอันนี้ ก้างครับ ก้างนี่โลละ 1,400 ถือว่าไม่แพง เอามา2ตัว อันดับแรกเราจะมา หอยนางรมตัวใหญ่ๆครับ นี่ โอ้น้ำเยอะ เดี๋ยว ก็ไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่นะไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะครับ โอ้ใหญ่มาก โอ้ดูใหญ่ไหม ให้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะไปตรงไหน น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียวนะครับ
มดแดงมาเลย มากินมาชอบเอาทิ้งอย่างนี้
โอ้กรึบมาก สุดยอดมากเลย ตัวใหญ่เต็มปากเลย ติดใจหอยนางรมซะแล้ว ให้เขาแงะมาให้นะครับจะได้มาง่ายๆคือทางร้านเขาแงะมาให้แล้วก็มาแกะจะได้ง่ายๆครับ นี่ ใหญ่ๆสดๆว้า สุดยอดมากเลย คุ้มมากตรง50ตรง45 บาท กินกับน้ำจิ้มเครื่องไม่ค่อยได้ทำเครื่องไม่ได้ซื้ออะไรมันครับ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป สุดๆ ลองมาแกะกั้งแกะยังไงเนาะกินครั้งแรกเลยนะครับ เขาแกะกันยังไงแกะกั้ง ดึงนี้ออก โอ้ย โอ้ยดึงยากเว้ย กินกุ้งดีกว่า แกะยาก โอ้โหดู สุดยอดเลย ไม่ค่อยชอบอะไรกินยากเอาแบบกินง่ายๆ สดๆเป็นเลย 7-8 โตโลร้อยไอ้7-8 โตโล นู่ น่าจะประมาณ 3-4 โลก็อิ่มแล้ว หวานมากสดๆ ยอดมาก กินได้พอเป็นพิธีนะครับ กุ้งหอยปู นี่ก็สดๆเห็นเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ งบทั้งหมดนี่ก็ประมาณพันนิดๆนะครับ ได้ขนาดนี้1,000 กว่าบาท กิน 2-3 คนสบาย ตลาดลานโพนาเกลือนะครับใครได้มาพัทยาก็แวะไปซื้อครับมีทั้งวันของสดๆของแบบสดไม่สดของแห้งอะไรก็มีเยอะมากเลยครับไปนะครับบาย